สีสันจี๊ดจ๊าดเลยโอ้นี่พริกแกงของเรา นี่ครับ เราจะมาผัดเผ็ดหนูครับ อันนี้จะเป็นหนูนา นี่ สีสันก็จะผัดเผ็ดไทย ผัดเผ็ดหนูนาชิมก่อน สวัสดีครับเข้าสู่channel ไอกระปอมกินไออีสานครับ วันนี้ผมมีเมนูเด็ดครับ ผัดเผ็ดหนูครับ ได้หนูมาจากบ้านนะครับ ตัวใหญ่ๆเลย เดี๋ยวเราจะมาสับกันก่อนนะครับ อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นวัตถุดิบนะครับ จะมี กะเพรา อันนี้จะเป็นชุดข่าตะไคร้
เอา ไว้
อันนี้จะเป็น
บักแข้ง
มะ เอิญมะเขือพวง อันนี้ก็เป็นพริกไทย
อืม
อันนี้เป็นพริกไทยนะครับ
นั่นมันก็เรียกพริกไทย
อันนี้เป็นกระชายหั่นเป็นเส้นเป็นฝอย
เฮ้ยของเราก็มีนี่นะ
เดี๋ยว
ทำไมเธอไม่ใช้
ลืม ในตู้เย็นก็มีลืมใช้ อันนี้เป็นพริก พริกหวานนะใช่ไหมพริกแดงหวาน
อืมพริกหยวก
พริกพริกหยวกแดง อันนี้เป็นพริกแกงนะครับ เดี๋ยวเราจะตำเพิ่มด้วย
อุ้ยน้ำลายไหล
อืม นี่จะเป็นหนูครับหนูตัวใหญ่ๆเลย นี่ อ่ะ นี่ก็จะเป็นหนูนะครับ เดี๋ยวเรามาสับกันก่อนนะครับ มาดูนะครับ สับหนูกันก่อนอยู่ข้างล่างเลย สับหนู โอ้ น่ายากเนาะ ไอ้สับ โอ้ไม่ดังจัง อ่ะ เราเปลี่ยนสถานที่นะครับ มันเสียงดัง <laughs> นี่จะมาสับหนูก่อน โอ้ อืม เสียงเบาลงมาหน่อย เห็นไหม เห็นชัดไหม
แจ๋ว
เราจะสับหนูให้ละเอียดก่อนนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ ทาง อีสานนะนะเขาจะทำเป็นชิ้นเป็นชิ้น เป็นตอนเป็นตอน นะ
บอเขาบ่เคยกินเลย
คั่วหนู ทางสำหรับสูตรไอ้กระปอเราจะสับเป็นละเอียดละเอียด จะดูน่ากินหน่อย จะไม่ดูน่ากลัว สับไปเรื่อยๆ อันนี้อันนี้ก็เอาออกตีนมัน
เข้าไป
สับไปเรื่อยๆนะครับ คนถ่ายก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ นิ่งๆดี ตั้งใจหน่อย อ่ะใส่มาเต็มๆนะ เอาขนมไหม เอาขนมไหมวันนี้ เอาไหม
นั่นเด้ขนมมัน
เอา นี่ ขนม กิน
มันบ่กิน
ขนม สับ สับให้ละเอียด อ่ะเดี๋ยวสับไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมอีกทีหนึ่งนะครับ สับไปเรื่อยๆสับไปเรื่อยให้มันละเอียดนี่อันนี้ละเอียดละ อันนี้เป็นอันนี้ ชึบ หนูนี่ตัวใหญ่เหมือนกันนะ มัน เยอะ เสร็จเรียบร้อย เราจะมา หั่นผักพริกไทยครับ นี่เป็นพริกไทย พริกไทยใส่ให้มันเผ็ดร้อน หั่นลงไป ใส่พริกไทยก็จะเผ็ดร้อนน้ำหอมดูสีสันสดใส น่ากิน นี่ ใส่พริกไทยใส่หมดเลยเนาะ
เอาเลยช่างโอ้เอาเลยเชฟ
นี่ค่ะ โอ้เมนูวันนี้เป็นเชฟนะ ไม่ใช่เป็นช่าง <laughs> เอ้ยไม่เห็นแล้วเนี่ย ไม่เห็นพริกไทย เห็นแต่มือพริกไทย
ก็ถ่ายฝั่งนี้สิ
หั่นหั่นหั่น ครับ อันนี้ก็จะเป็นชุดกระชายนะครับ อันนี้ใส่แบบจัดเต็มเลย
ทำเป็นผู้เย็น ปลูกเอง
ขี้เกียจหั่น นี่ อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือพวง มะเขือพวง
บักแข้ง
อีสานเอิ้นบักแข้ง
บักแข้ง
บักแข้งกระปอมนี่เดี๋ยวจะห้าสีมาเด็ดบัดนี้
เดี๋ยวได้นะ
เราก็จะมาเด็ด มาเด็ด เด็ด เด็ดบักแข้ง
ก็
ไปก็จะเด็ดกะเพรา นี่เด็ดกะเพรา กะเพราปกติข้างไม่ต้องซื้อนะปกติโดยที่หน้าแล้งมันหน้าหนาวมัน ใบกะเพรา มันร่วงหมด เราก็ต้องซื้อ เด็ดกะเพราใส่ก็หอมๆบนอะไร <laughs> ใช่ไหม ปอกหอมครับ จะมาตำเครื่องแกงพริกแกงเรา
ทำไมถึงตำเพิ่มอ่ะ
เพื่อความเผ็ดร้อนพริกแกงตลาดมันได้สีสันแต่ว่ามันไม่เผ็ด มันไม่สดใหม่ มันเผ็ดหอม ถ้าตำใหม่มันจะหอม น่าอร่อย
ใส่อะไรบ้างอะ
นี่มีหอมแดง นี่เราใส่หอมแดงไปก่อน นี่มีหอมแดง หั่นหอมแดงไป ปั๊บ นี่เป็นกระเทียมโทน กระเทียมจีน
กระเทียมไทย
กระเทียมไทยจะเป็นเม็ดเล็กๆ อันนี้ก็เรียกกระเทียมจีน กระเทียมใหญ่กระเทียมโทน
กระเทียมโทนกับกระเทียมจีนอันเดียวกัน
ใส่ไป ใส่กระเทียม ต่อไปก็เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูด หั่นตะไคร้ก่อน
โอ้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 
ชุบ
ก็ซอยเก่งเหรอวะ
ซอยเก่งทุกอย่าง อย่างอื่นก็ซอยเก่ง <laughs> บรรลุธรรมห้านาที
ใครบอก
ห้านาทีบรรลุธรรม
ไอ้หนุ่มสามวิในตำนาน
อันนี้ซอยซอย ซอยซอยซอยตะไคร้ซอยตะไคร้ซอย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 ไป
แม่นบ่
อ่า
ไอ้หนุ่มสามวิในตำนาน
ไปใส่ อันนี้เป็นข่า ถ่ายดีๆ นี่เป็นข่า หั่นข่า โอ้ข่าแก่ด้วยอย่างเงี้ยหอมอย่างเงี้ยพริกแกงหอมแน่นอน
อืมอะไรพวกนี้บ่
นี่เป็นเครื่องตำใส่
เฮ้ยพริกอะไรอ่ะโคตรเผ็ดเลยนะ
เป็นพริกขี้หนูสวน
ตากแห้ง
อ่า อันนี้ใส่ข่าลงไป ไปใส่ใบมะกรูด เพิ่มความหอม เดี๋ยวเราฉีกใส่ต่างหาก ฉีกใส่อันต่างหากครับ ใส่ใบมะกรูดลงไป เพิ่มความหอมให้พริกแกง ลืมไปใช้มาแล้ว อ่า ใส่ใบมะกรูด ใส่กระชายหน่อยนึง กระชายหน่อยนึง อันนี้เป็นพริก พริกขี้หนูสวนนะครับ เม็ดเล็กๆ เป็นพริกขี้หนูสวน
เผ็ดไหมลองดูสิ
พริกขี้หนูสวนนี้เอาไปตากแห้งเผ็ดมาก
โอ้โหโอ้โห
ใส่ลงไป
เผ็ดปะ
อืม เอาเรื่อง
เอาน้ำไหมเฮ้ยไม่ใช่หลายเดี๋ยวมันจะเผ็ด
ใส่ไปเยอะ
อู้
ตำเผื่อวันหลัง ปึ๊บ แก้เผ็ดก่อน
โอ้โหมันโคตรเยอะเลยนั่นน่ะมันจะเผ็ดอ่ะ
อ่ะตำตำ ตำพริกแกงก่อน เดี๋ยวเราตำไปเรื่อยๆก่อนนะ อ่ะ
โอ้เข้าทาง
นี่ก็ตำได้ที่แล้วนี่ สีสันก็จะประมาณนี้นะครับพริกแกงเราแล้วก็จะใส่พริกแกงตลาดลงไป เพิ่มสีสันแดงสดใส
อืม
ก็ตำลงไปตำให้เข้ากัน โอ้ เป็นตาเผ็ดแท้ <laughs> สีสันจี๊ดจ๊าดเลยโอ้นี่พริกแกงของเรา นี่ เป็นไง
แจ๋ว
สีสัน <laughs> ยอดเลย นี่ครับเราจะมาผัดเผ็ดหนูครับอันนี้จะเป็นหนูนา ที่เอามาจากบ้านจากขอนแก่นอันนี้จะเป็นพริกแกงที่เราตำเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำเลยนะ นี่ครับ จุดเตาแก๊ส เผ็ดหนูนาไฟแรงใส่น้ำมันลงไป ใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับมาดูตรงนี้ใกล้ๆหน่อย เอ้ ใส่น้ำมันลงไป ให้ร้อนก่อน เผ็ดไหม
พอดี ถ้าเผ็ดมากไอ้เครื่องเทศมันก็เผ็ดมากเหมือนกัน
อืม รอน้ำมันร้อนก่อนเจียวน้ำมันร้อน ชุบ ใส่พริกแกงลงไป ก่อน ที่จะเผ็ดเกินไป เดี๋ยวผัดพริกแกงให้หอม ใส่พริกแกงหอมก่อน
มันจะหนักไปนะคุณ
ผัดผัดผัด
เหมือนไอเนี่ย
นะ
หนูผัดพริกแกง เนี่ยเหรอ
เก็บนี่เริ่มหอมแล้วเราเดี๋ยวจะเอาหนูใส่นะ ผัดพริกแกงให้หอมหอมก่อน หอมเครื่องเทศหอมพริกแกงก่อน อืมกลิ่นหอมเริ่มมาแล้ว
อุ้ยตกใจอย่าเคาะแรงสิ
เริ่มจามแล้วกลิ่นเริ่มมาแล้ว ใส่น้ำมันหน่อยก่อนเดี๋ยวมันจะไหม้ ต่อไปก็ ใส่ดูนาลงไป ใส่ดูนาลงไป ดูนาที่เราสับแล้ว ใส่ไปเลย ผัดให้เข้ากัน <laughs> เดี๋ยวจะจามแล้วทีนี้ หอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านนะนี่ เอา เดี๋ยวจะหอมไปเจ็ดบ้านแปดบ้านเลยนะ เฮ้ยอร่อยแน่นอนเลย งามแล้วอร่อยแน่นอนเลย เร่งไฟแรงๆนะครับตอนนี้ รวนให้เข้ากัน ให้พริกแกงเข้ากับเนื้อหนูนะ นี่เขาเรียกผัดแห้ง
พ่อไปกินมื้ออื่น
อืม นึ่งข้าวกัน
พ่อไปกินตอนเที่ยง
ไม่กินข้าวร่วมกันนะ
บอก ตักเอา
ตักใส่กระเดา ผัดเผ็ดหนูนา แล้วก็รวนไปเรื่อยมันก็จะสุกนะครับรวน เดี๋ยวรวนให้น้ำคาวมันออกมา อันนี้แบบผัดพริกแห้ง
ยังค่ะ
สีสันเริ่มสดใส อาหารป่า อาหารป่าต้องมีรสชาติเผ็ดร้อน รู้ไหมทำไมถึงทำให้รสชาติเผ็ดร้อน
ดับกลิ่นคาว
ไม่ใช่ถูกต้อง อ่าพอสุกได้ที่ประมาณนึงเราก็ ใส่ เครื่องเทศลงไป มีกระชาย พริกไทยอ่อนใส่ลงไปเลย พริกหวาน แล้วก็ใบชะพลู
กะเพราเสร็จเลยได้ไหม
ไม่ได้ไว้ทีหลังใส่ท้ายอันนี้ก็ใส่มะเขือพวงลงไป
ทำไมใส่ใบชา
เดี๋ยวมันจะช้ำก่อน สีสันจะไม่สดใส ประมาณนี้ นี่ สีสันก็เริ่มสดใส ว้าว
โอ้โหหลายเลย
โอ้เต็มกระทะเลย นี่แค่หนูหนึ่งตัวนะ ตัวสุดท้ายละ ต่อไปเราก็จะปรุงนะ
อ่า น้ำตาล ผงชู
อันนี้เป็นผงชูรส ใส่ผงชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บน้อย ใส่น้ำมันหอย
ให้รสดี
ซีอิ๊วขาว น้ำตาลนิดหน่อย พอไปล่ำไปล่ำ บางคนเขาก็ไม่ใส่นะ
เปิดตามค่ะ
แล้วก็เป็น รสดี <coughs> รสดี ไม่ใช่รสเสีย
ฮะ
รสดีไม่ใช่รสเสีย
นึกว่าบ่แม่นรสเสีย
สุดท้ายด้วย
น้ำปู
น้ำปลา ปลานิดหน่อย เร่งไฟ
เหลือสามสิบเก้า เป็นชิมเลย ชิมเลย
อ๋อ เริ่มได้ที่แล้วก็ เดี๋ยวเรา
ชิม
เราจะมาชิมนะ เราจะชิมก่อน อร่อยไหม
โอ้
ผัดเผ็ดหนูนาชิมก่อน อืม รสชาติสุดยอดโอ้ รสชาติสุดยอดเลย ใส่น้ำปลานิดหน่อย
<laughs> นิดไรเลย
อืมบากระทะให้มันหอมหอมน้ำปลา เสร็จแล้วก็จะพอเลย สุดท้ายด้วย กะเพรา ใส่ไปหอมๆใส่กะเพราลงไป ท้าย ใส่กะเพราอู้ กลิ่นหอม ยอดเลย เสร็จแล้วผัดเผ็ดหนูนา
เดี๋ยวไปกินกับ
โอ้ นี่ครับผัดเผ็ดหนูนาครับผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินกับข้าวนะครับเดี๋ยวไปดูตอนชิมเลยนะครับ นี่ละหลังเสร็จ แล้วเราก็มาตักราดข้าว
ราดไปเลย
โอ้ ราดข้าวแบบนี้เลยนะครับโอ้จานนี้ไม่รู้ว่าเท่าไหร่แล้วเนี่ย ราคา นี่ ผัดเผ็ดหนูนา
เดี๋ยวไปชิม
เดี๋ยวเราไปชิมกันนะครับ นี่ครับหลังจากที่เราผัดเผ็ดหนูนามาแล้วหน้าตาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับอู้จานนี้เปิดประเมินราคาไม่ได้เลย
เฮ้ย
<laughs> เพราะว่าของหายาก กี่ปีแล้วประมาณสองปีเพิ่งจะได้กินหนูนะครับ เพราะว่าตั้งแต่โควิดไม่ค่อยได้กลับบ้านเลยไม่ได้กินสามเกือบสามปี นี่ครับผัดเผ็ดหนูนาเดี๋ยวเราจะมาชิมนี่ตับ มีตับด้วย โอ้น้ำลายน้ำลายไหลเลยทีนี้ ผัดเผ็ดหนูนา ใส่เครื่องด้วย นี่นะ คำใหญ่ๆ ผัดเผ็ดหนูนากับไอ้กระปอมนะครับมากินด้วยกัน อืม อร่อยรสชาติถึงเครื่องถึงถึงพริกถึงขิงเลยครับ สุดยอดเลยครับ นี่อีกคำหนึ่ง อู้ สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม เมนูนี้ทำตามไอ้ปอมไอ้กระปอมเลยนะครับ ตามตามขั้นตอนที่ไอ้กระปอมบอกไปข้างต้นข้างหน้าเลยนะครับ รสชาติสุดยอดเลยครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผัดเผ็ดหนูนาฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ